ครับ สวัสดีครับ Liquimoly รังสิตนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสอันดีนะครับ ที่ทาง Liquimoly Thailand นะฮะได้พา ช่างเทคนิคนะฮะชาวเยอรมันเลยนะครับ เจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับ มาเยี่ยมนะครับ ตัวแทนจำหน่ายนะครับ แล้วก็ แนะนำนะครับผลิตภัณฑ์ว่าเราควรที่จะมีน้ำมัน เบอร์ไหนซีรีส์ไหนติดร้านบ้าง ซึ่งทาง shop ของเราเนี่ยมีครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์เล็กบิ๊กไบค์ฮาร์เลย์นะครับ แล้วก็น้ำมันรถยนต์นี่มีตั้งแต่รถอีโคคาร์นะครับ รถซีดานใช้งานตามบ้านนะครับ เอส ยู วี นะครับ รถกระบะ ดีเซล common rail นะครับ หรือว่าจะเป็นดีเซล สำหรับดีเซลที่ remap นะครับเทอร์โบ นะครับ รวมถึงซุปเปอร์คาร์นะครับ Porsche Cayenne นะครับ ก็มีนะครับ มีซีรีส์ Top Tech นะฮะ Nissan Skyline นะครับ อาร์ สามสิบห้า นะครับ ก็มีจำหน่ายนะครับในซีรีส์ Top Tech เช่นกันนะครับ วิศวกรก็มาช่วยนะครับ ให้คำแนะนำแล้วก็ ตรวจสอบนะครับ อันนี้เป็นรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด สี่ นะครับ ก็ อยู่ใน สายของเยอรมันนะก็จะมีความรู้ความชำนาญนะก็ มาให้คำแนะนำนะว่าเราต้องเปิดตรงไหนแกะตรงไหนนะครับ ก็จะได้ ความ ความรู้ใหม่ๆนะฮะที่เราที่เราไม่ได้รู้เองหรือว่า ไม่ไม่มีข้อมูลนะเราก็สอบถามจากทางทางตัวแทน วิศวกรได้นะครับ ดีก็ไม่ได้ ไม่ได้ออกกล้องสักเท่าไหร่นะ <laughs> ก็อยู่อยู่ข้างในลิฟต์อาจจะมองมองไม่ค่อยเห็นเขาเท่าไหร่ นะครับ ก็มาถือโอกาสมาเยี่ยมนะมาตรวจมาตรวจแล้วก็ ให้ใบรับรองนะครับ ใบรับรองตัวตัวแทนจำหน่ายนะครับ ตัวแทนจำหน่ายของ Liquimoly ก็มีใบรับรองอายุจะ สองปีนะครับสองปีต้องต่อครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะดูความรู้ความสามารถพื้นที่ ของ shop นะครับ พื้นที่ให้บริการนะเครื่องไม้เครื่องมือนะก็มีหลักเกณฑ์การพิจารณานะครับ เราก็เริ่มต้นจากเล็กๆนะฮะมาวันนี้เราก็มีความภาคภูมิใจนะที่เรามีโครงอู่ใหญ่ๆนะสามารถที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันแล้วก็ดูแลรถให้เพื่อนๆได้ นะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการนะครับ Liquimoly รังสิตขอบคุณครับ สวัสดีครับ